ผมสุทัศน์ชายนาถครับพี่สุทัศน์นะครับพี่สุทัศน์แปลงนาข้าวแปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับต้นตาลครับอำเภอสองวิโนงครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับอ่านะครับแปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ40ไร่ครับ40ไร่ข้าวพันอะไรครับกอขอสี่หนึ่งครับกอขอสี่หนึ่งตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับเดือนสิบเศษครับเดือนสิบเศษเขียวสวยเจริญเติบโตดีไหมดีครับมีตัวช่วยไหมครับมีครับเอาอะไรมาใช้ปูทีครับฉีดไปกี่ครั้งสองครั้งครับฉีดไปสอง ต้นแข็งดีครับต้นแข็งดีครับนะครับแสดงว่าศัตรูพืชก็น้อยลงสิครับอย่างนี้ยาเคมีพันธุ์ของเราได้ลดปริมาณการใช้ไหมครับส่วนหนึ่งครับอ่าได้ลดการใช้ไปส่วนหนึ่งเนาะการทํานาเข้าแปลงนี้40ไร่ทํายากไหมครับยากครับเพราะมีข้าวดีดมาตอนนี้ครับอืมแต่ก่อนมีข้าวดีดเยอะเหรอครับครับแล้วมันหายไปไหนหมดครับเนี่ยใช้เบาวครับใช้เบาวนะครับ40ไร่ใช้ไปกี่ขวดครับ5ขวดครับ5้าขวดนะครับมักไปกี่วันครับพี่10วันครับ หมักไป10วันผลที่ได้มันชัดเจนมากๆเลยคืออะไรครับเขาเี่จะบางไวหน่อยครับบางครับอืมคือบางตาลงไปเลยใช่ไหมครัอ่าแล้วตอนที่เราหมักเนี่ยพวกฟางอ่าตอซังมันเปือยยุยดีไหมครับดีครับอืมนะครับการทําเทือกของเรานี่เป็นไงครับดีครับทำง่ายครับอืมนะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับใช้ครับอ่าการเอาผลิตภัณฑ์กลุ่มโฟทีมาใช้เนี่ยพี่คิดว่ามันถูกแพงยังไงครับ ไม่แพงแล้วครับอืจับต้องได้เนาะขอจะได้ครับอแล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับใช้ครับปัญหาของพี่ก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยใช้บาวใช้โฟทีมาเลยสี่สิบไร่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับปีแล้วได้สัแปดเกวียนครับแล้วแล้วตั้งแต่พอรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ผลผลิตที่เท่าไหร่ครับเป็นว่าสี่สิบสามเกวียนหรือเปล่าครับจากสามแปดเกวียนเป็นสี่สิบสามเกวียนครับสี่สิบไร่เนี่ยนะ อ๋อแน่นอนครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าก็ขอสีหนึ่งรุ่นการนี้รุ่นนี้จะได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ,รบเอาใจช่วยพี่สุทัศนครับขอให้มีผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดผมนัทพงศ์ทองเกษตทักโลกขอบคุณมากลาไปก่อนสวัสดีครับ